เราจะสามารถปั้นก้นได้ไหม ถ้าเราออกกำลังกายที่บ้านนะ ก้นเด้งๆสวยๆถูกว่ามันยากกว่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนแตงโมนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องที่ว่าเราจะสามารถปั้นก้นได้ไหม ถ้าเราออกกำลังกายที่บ้านนะคะ แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อแตงโมค่ะ ใครที่เพิ่งใหม่นะคะ หรือว่าคลิกเข้ามาในคลิปนี้แบบ ไม่รู้จักกันนะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักกันค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะคะ จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปแนวนี้ออกมากันอีกเยอะๆเนาะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ การออกกำลังกายที่บ้านนั้นมันเห็นผลได้ค่ะ แต่ว่า มันจะมีปัจจัยเข้ามาอ่ะ อันนี้ปัจจัยอะไรบ้าง เราก็ต้องมาดูกันค่ะว่ามีอะไรก็ต้องดูให้จบคลิปนี้ค่ะ การออกกำลังกายที่บ้านนั้นสามารถเห็นผลได้ทำได้ ปั้นก้นได้ แต่มันมีหลายปัจจัยอย่างที่แตงโมบอกไปนะคะ การปั้นก้นนะคะ AKA หรือว่าการสร้างกล้ามเนื้อ AKA hypertrophy นะคะ หรือว่า muscle growth นะคะ มันจะมีหลักการค่อนข้างที่จะ รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ว่าเอาเป็นสั้นๆนะคะ สรุปเข้าใจง่ายนั่นก็คือว่าการที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อได้นั้น หรือว่าการที่เราจะสร้างก้นได้นั้นนะคะ การออกกำลังกายของเรามันต้องมีความยาก มันต้องมีความ challenge นะคะ แล้วก็เราจะต้องมีการทำโปรแกรมแบบ progressive overload progressive overload คืออะไร อันนี้แตงโมอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกไว้ดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะลิงก์คลิปไว้ให้เนาะ แล้วก็มันต้องมีการ train มันต้องมีการออกกำลังกายที่มัน intense นะคะ มีการ train ที่เป็น close to failure นะคะ หรือว่าเป็นการ train ที่มันแบบ คือมันต้อง challenge ตัวเองอะคือมันต้องยาก คือมันต้องแบบขาสั่นพับๆนะคะ challenge ของการออกกำลังกายที่บ้านนั่นก็คือว่าอุปกรณ์มันมีน้อย มันไม่มีอุปกรณ์ครบครันแบบที่เราเข้าฟิตเนสนะคะ ถ้าคนไหนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยนะคะ หรือว่าคนไหนที่อาจจะเคยออกกำลังกายมาก่อนนะคะ แต่ว่าหยุดพักไปสักระยะนานนะคะ แล้วก็กลับมาออกใหม่เนี่ย การออกกำลังกายแบบ body weight ตอนแรกๆเนี่ยเราอาจทำแล้วรู้สึกว่ามันยากกว่า แต่พอเราทำไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบมันง่ายขึ้น สักระยะรู้สึกว่าแบบทำไปแล้วมันแบบ มันง่ายอะ่ะ คือมันไม่มีความ challenge อันนี้มันก็คือว่าร่างกายเรามันฉลาดนะคะ มัน adapt อะค่ะ มันแบบจำได้ว่าเราออกกำลังกายแนวๆไหน เพราะฉะนั้นร่างกายเรามันก็พัฒนา มันจำได้ มันก็แบบเพิ่มความแข็งแกร่งนะคะ ทีนี้เราออกกำลังกายแบบเดิมๆซ้ำๆนะคะ มันก็เลยติด plateau นะคะ ที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อได้อะคือเราต้องมีการนำโปรแกรมแบบ progressive overload มาใช้ ซึ่งการที่เราจะ challenge ตัวเองนะคะ หรือว่าการที่เราออกกำลังกายแบบ progressive overload เนี่ยมัน มีทำได้หลายวิธีนะคะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเป็นการแค่เพิ่มน้ำหนักที่ใช้อย่างเดียว ซึ่งการเพิ่มน้ำหนักที่ใช้อ่ะมันก็คืออีกวิธีหนึ่งที่เราจะ challenge ตัวเองนะคะเพราะคนที่ออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยเราอาจจะต้องมีความแบบครีเอทีฟนิดนึง เพราะว่าอุปกรณ์เรามีจำกัดเนาะ หลาย ๆ คนก็อาจจะใช้เป็นการแบบเพิ่ม superset เพิ่ม drop set นะคะ หรือว่าเป็นทำเป็น giant set นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบ train ที่เป็นแบบ high volume นะคะ การที่เราจะเห็นผลได้นั้นการออกกำลังกายของเรามันต้องมีความยาก มันต้องมีความ challenge นะคะ key หลักที่สำคัญนั่นก็คือมันต้องมีความยาก ถ้าอะไรที่มันทำแล้วมันง่ายมันไม่ได้ผลนะคะ ต้องมีความ challenge กล้ามเนื้อของเรามันถึงจะพัฒนา มันถึงจะแข็งแกร่งขึ้นนะคะ มันถึงจะมีความใหญ่โตมโหฬารขึ้น เพราะว่ามันต้องแบบมารองรับความ intense การออกกำลังกายของเราค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การออกกำลังกายที่ทำอยู่แล้วมันง่ายเกินไปแล้วแบบเรารู้สึกว่ามันทำได้ง่ายสบายเลย รู้สึกว่าเราเหมือนผ่านสมรภูมิรบมาก็คือว่าการออกกำลังกายที่ทำอยู่นั้นมันอาจจะไม่ได้เป็น the best สำหรับการสร้างกล้ามเนื้อค่ะ การที่เรามีโปรแกรม การที่เราเลือกท่าออกกำลังกายที่มัน support goal ของเรานะคะ นั่นก็คือการที่เราจะปั้นก้นเนาะมันต้องมีการเลือกท่าออกกำลังกายต่างๆนะคะ ให้มันเหมาะสมกับเป้าหมายของเราค่ะ เพราะว่าแตงโมย้ำเสมอนะคะว่าโปรแกรมออกกำลังกายคือเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ know what you're doing นะคะ เราต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็การเลือกท่าออกกำลังกายก็สำคัญ การเลือกท่าออกกำลังกายที่มันเหมาะสมกับการปั้นก้นนะคะ นั้นก็สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่ออกกำลังกายแบบส่งๆ ออกกำลังกายแบบไปวันๆนะคะ แบบไม่มีเป้าหมายนะคะ แบบไม่มีจุดประสงค์ แบบไม่มีโปรแกรมที่มันชัดเจนเนี่ย แตงโมพูดได้เลยว่าอาจจะไม่ได้เห็นผลเท่าที่ควรนะคะ หรือว่าอาจจะใช้ระยะเวลานานมากกว่ากับถ้าเปรียบเทียบกับคนที่ออกกำลังกายแบบที่มีเป้าหมาย หรือว่าคนที่แบบเขาเลือกท่าออกกำลังกายให้มันเหมาะสมกับการปั้นก้นเนาะพูดถึงโปรแกรมออกกำลังกายนะคะ แตงโมก็มีโปรแกรมออกกำลังกายแล้วนะคะ ที่เป็นโปรแกรมที่เน้นการปั้นก้นนะคะ เป็นโปรแกรมปั้นก้น 6 สัปดาห์นะคะ ที่สามารถทำตามได้ที่บ้าน โดยโปรแกรมนี้แตงโมตั้งใจเขียนออกมา เพราะว่าแตงโมเข้าใจว่าบางหลาย ๆ คนอะออกกำลังกายที่บ้านเป็นสัดส่วนใหญ่เพราะว่าหลายคนมันก็ไม่สะดวกเข้าฟิตเนสเนาะหรือว่าแบบไม่สามารถที่จะ afford ได้ขนาดนั้น หรือว่าอาจจะแบบไม่สะดวกเข้ามันไกลบ้าน หรือว่ามันแพงหรือว่าติดปัญหาต่างๆนานานะคะ ก็แตงโมก็เลยเขียนโปรแกรมนี้ขึ้นมา เป็นโปรแกรมที่มันสามารถทำตามได้ที่บ้านได้จริงนะคะ แล้วก็เห็นผลได้จริง ก็ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดลิงก์ในข้างล่างได้เลยค่ะ แต่ว่าโปรแกรมอ่ะคือไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมของแตงโมก็ได้เนาะก็คือเป็นโปรแกรมของคนอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าโปรแกรมของตัวเองเขียนเขียนเองก็ได้นะคะ ว่าแบบ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เราจะทำอะไรบ้างในอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็เราจะทำอะไรบ้างนะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมีเล่นขากี่วันเล่นท่าไหนบ้างนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะก็อ่ะสรุปนะคะ ออกกำลังกายที่บ้านเห็นผลได้นะคะ ถ้า 1 ต้องมีความยากนะคะ ต้องมีความ challenge มันต้องแบบขาสั่นพับๆเนาะมันต้องแบบ struggle นะคะ 2 คือเราต้องมีการทำ progressive overload นะคะ แล้วก็ 3 ก็คือว่าเลือกท่าออกกำลังกาย แล้วก็เลือกโปรแกรมที่มันเหมาะสมกับเป้าหมายของเรานั่นก็คือการปั้นก้นนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะจะสั้นๆ ง่ายๆ หวังว่าเพื่อนๆจะได้คำตอบกันเนาะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย แบบยาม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 